รูปแบบการรับเข้า TCAS หกสิบสี่ เปลี่ยนไป แต่น้องๆยังคงติวได้เหมือนเดิม TCAS หกสิบสี่ อาจจะลดจำนวนรอบ แต่อย่าเพิ่งตกใจครับ พี่เจตการันตีได้เลย วิชาสอบที่ใช้ในการเข้ามหาวิทยาลัยยังคงเหมือนเดิม อาจมีเพิ่มแต่เพิ่มเพื่อเป็นทางเลือกเท่านั้น ยังไงวิชาคณิตศาสตร์ของพี่เจตยังคงครบ ติวสอบเหมือนเดิม สาม สนามครับ แพทหนึ่ง วิชาสามัญคณิตศาสตร์ และโอเน็ตคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ไม่เหมือนวิชาอื่นที่เตรียมตัวครั้งเดียว สอบได้ทุกสนามสอบ แต่คณิตศาสตร์จะต้องเตรียมตัวแยก แพทหนึ่งสนามแรกที่ควรเตรียมตัว ปราบเซียนนะครับ สนามนี้เด็กๆต้องเตรียมตัวพร้อมอย่างดี รู้ลึก รู้จริง ฝึกฝนในการทำข้อสอบ หนูพิชิตสนามนี้ได้แน่นอน สนามที่สอง คณิตศาสตร์เก้าสามัญ สนามนี้ลดความยากลงไป แต่จุดสำคัญคือเป็น speed test หนูต้องทำให้ทันกับเวลา หน้าที่หนูคือรู้ให้ครบว่าข้อสอบออกหัวข้ออะไรบ้าง แตกต่างจากสนามอื่นยังไง เตรียมพร้อมรู้ทันข้อสอบทำได้แน่นอนครับ สนามสุดท้าย โอเน็ตคณิตศาสตร์ สำหรับลูกศิษย์พี่เจตสนามนี้หวังร้อยเต็มกันแน่นอนและได้ไม่ยากขอแค่รู้ทันว่าข้อสอบออกอะไรบ้าง เราจะเรียนรู้พื้นฐานคณิตศาสตร์ เพื่อสามารถทำคะแนน หนึ่งร้อย เต็มได้ไม่ยากเกินไปนะครับ เตรียมพร้อมรู้ทันข้อสอบ ทำได้แน่นอนครับ เหลือเวลาอีกเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นสำหรับการเตรียมตัวก่อนสอบเข้า เพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องมีเป้าหมายคณะสาขาในใจก่อนวางแผนติว เรียงลำดับวิชาติวสำคัญก่อนหลัง จดหรือทำสรุปสั้นๆไว้ทบทวนเสมอ สำหรับน้องๆที่อยากเริ่มติวแพทหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหนดี ไม่ต้องเสียเวลาไปติวนอกบ้าน อยู่ที่ไหนก็ติวได้กับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่ล่าสุดของพี่เจตครับ พี่เจตขอแนะนำคอร์สนี้เลยครับ วี ไอ พี ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับในการทำแพทหนึ่งให้ได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เด็กๆเก่งใช้แต่ไม่เคยบอกใคร ในคอร์สนี้พี่เจตได้เรียงร้อยเนื้อหาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า และม หก ที่น้องๆต้องใช้ในการสอบ พร้อมทั้งอัปเดตเนื้อหาบทใหม่ล่าสุด ที่น้องๆต้องเจอในข้อสอบแพทหนึ่งปีนี้แน่นอนครับ เนื้อหาในคอร์สเรียนรวมมากกว่าร้อยชั่วโมง ดาวน์โหลดเอกสารเรียนได้เอง พร้อมเรียนได้ไม่อั้นจนกว่าจะสอบติด พี่เจตแจกโบนัสฟรี ในคอร์สเรียนเฉพาะช่วงเทศกาลแบบนี้เท่านั้น สิบ เทคนิค รูปแบบโจทย์พิเศษ ที่น้องๆไม่เคยเรียนในห้องเรียน หาเรียนได้ในเฉพาะคอร์สนี้เท่านั้นครับ ติดตามโปรโมชั่นคอร์สเรียนอื่นๆของพี่เจตได้ที่นี่ที่เดียว Boost Up อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์